ไม่ก่อนโอ๊ตโอ๊ตเปิดแต่คนต้องเปิดก่อน
เอ้ยไม่เอาไม่ยุ่งของ
เอางั้นผมเปิดก่อนแล้วคุณเปิดตามโอเคป่ะ
ไม่เอาไม่ไม่ผมขอทำใจก่อนได้ไหม
ไม่ได้ต้องเปิดเดี๋ยวนี้
ไม่ได้
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เธอ
ไปเลยไปเลย
ตอบเขาไปเขาไม่น่ารักพูดไปสิ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไม่เอาโทษที พี่ขอทำใจก่อนสักวันยี่สิบนาทีพี่จะเปิด
อืม
ยี่สิบนาทีผ่านไป
เอ้ยเนี่ยยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วเปิดกล้องเลย
ไว้ ไว้เหมือนโดโดก โอ้ยเปิดกล้องเลย
แป๊บนึงผมขออนุญาตเปิดแอร์นะ
โอ้ยมันไม่มีหรอกกล้องอ่ะโอ้ยบ้านมันจน
มี
เฮ้ย ไม่มีต้องพูดอย่างนี้ดิงั้นมันจะเปิดเหรอ
ถ้าเธอรักใครคน
หล่อขนาดนี้ ใส่กระโปรงได้ยังไง
ดูสิจะจะไหนแกไปอาบน้ำแล้วจะไปเก๊
อะไรผมอาบน้ำตอนเที่ยงคืน
เวลาฉันกลับบ้านมาใช่ไหมฉันต้องแบบเปลี่ยนเสื้อผ้า
อาบอาบน้ำก่อนนอนอะอาบน้ำก่อนนอนเพราะว่า นั่นแหละ สดชื่นเสร็จแล้วนอนต่อ
เออจะเป็นลมเลยเหรอ
ไม่ ผมผมยังไอ้นี่อยู่เลย
เธอเปิดดี
ลุงต้องเปิดกล้องแล้วอะ
ลุงเปิดกล้องดิ
เฮ้ยแลกกับอะไรดีกว่าฉันเปิดคนเดียวได้ไง
ลุง
เอ้า
ผมเปิดอยู่นี่ไง
ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในเกมมันไม่เห็นว่ามันบอกว่าเปิดเนาะ ในเกมมันไม่บอกไงว่าใครเปิดกล้องอะใน ดีซะ
เนี่ยผมก็เปิดอยู่คุณยูจินก็เปิดอยู่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วต้องออกไปดูถึงจะเห็น
เด็กอ้วน
ผมจะแนะนำให้เพื่อนผมจะแนะนำเพื่อนผมให้รู้จักนี่นี่ สวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนของเคนครับ ผมหล่อไหมดูสิ
ที่อะไรเนี่ย
หล่อมากเลย เห็นเห็นเห็นด้วยไหมเคน เฮ้ยใช่จริงๆนายหล่อมาก
ลุงลุงดูดยาม้าหลอนนะ
จริงๆนะ <laughs> คิดแบบ คิดเยอะเหมือนกันนะตอนทำเพราะว่านึกไม่ออกว่าจะพูดที่อะไรดี
ลุงดูดยาม้าแล้วหลอนนะ
ไม่รู้จะพูดอะไรไงโอ้ถ้าคนดูดยาก็ว่าพูดได้เยอะเลย
มันเป็นเคสเมื่อวานไงแม่งขาดยาไม่ได้เมื่อวานเราอ่ะ
อะไร
อย่าให้ใจพี่พูดไม่ไรเมื่อวานขาดยาเราอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ไม่ไม่ได้ขาดแค่เสี้ยนเฉย
มีคนทำอะไรไว้
เห็น
เอาเลย
เห็นซองบุหรี่ก็น่าจะรู้ว่ามันอันตรายโถโถ
เออไม่อ่านบ้างเลย
ไม่อ่าน <coughs>
ไม่เอาไม่อ่าน มึงจะขายทำไมคนขายอ่ะ
ไม่เอาไม่อ่าน ลุงลุงมีคนบุกรุกป่าไม้ลุง
เฮ้ยบุกรุกป่าไม้เหรอเฮ้ย
ไอ้หนุ่มขี้เก๊ก
ไม่รู้ทำอะไรโอ้ยเปิดกล้องดูหน้าเลยเนี่ยคิดถึงโซเฟียจากนอร์เวย์จังเลยมาไหนวะเนี่ย
โอ้คนอย่างนั้นลุงจะเอาเหรอ
เขาไปจับมาแล้ว
ว้าวทำไมจะดีกับโซล่าแล้วกัน
เอาผมยังคน
ที่ปฏิเสธฉัน
พอ
ดีกว่าอีกอะ
เสมอ
พอๆกันอะไรวะน่ะ
อย่าเอามาเลย
อืม
ตามตรงไว้พอๆกันเว้ยเอาจริงๆนะเว้ยเทน
เดี๋ยวผมโดนตบทำไง
ฮะ
เฮ้ยแต่ผมยังไม่ยอมมันเหมือนคุณโอ๊ตเว้ยคุณโอ๊ตมันอ่อนแอ
เออเป็นกูกูไม่ยอมกูตบ ใครจะไปยอมทุกอย่างไอโอ๊ตวะ
แม่งนินทาระยะใกล้ว่ะ
ความจริงกูโดน <laughs> มันคือความจริงเว้ยโดน
ยอมแม่งทุกคน
เด็ก เมื่อวานซืนเอาอะไรมากเลยเหอะ
เด็กใคร
หืม
ฮะ
ไม่ใช่เด็กโอ๊ตใช่ไหม
เด็กโอ๊ตนี่แหละ
ส่วน
เด็กคุณรู้นั่นแหละ
ไอโอ๊
ส่วนน้องตัวเองก็ไม่ดูแลเถอะน้องตัวเองก็โดนเราอะ
ต
ใครอะ ใคร น้องผมคนไหน
น้องไอซ์เหรอ
หัดดูแลน้องตัวเองเถอะบางทีเราอะ
น้องผมคนไหนเนี่ย
ก็มีคนเดียวแหละ
เจอมีน้องหลายคนไอโอ๊ต
คนไหนเนี่ย ไม่มี
นั่งฝุ่น ได้กลิ่นฝุ่นเหรอ
ถ้ามีหลายคนป่านนี้คงจะไม่นั่งหัวโดตรงนี้
ผมก็เหนื่อยนะเว้ยให้มันดูแลน้องตัวเองให้เนี่ยโดน
เธอดุเขาดิ
ดูดูแลแล้วก็กินไปด้วย
เฮ้ย ผมจะให้ดูอะไรนี่
ไม่ดุไม่ดุไม่ทำร้ายคน
โอ้ย ไอดีไอปอยไหน
อ่า ดูอะไรนะ
ไม่ทำร้ายคนไม่ทำร้ายจิตใจคนไม่ดุไม่ดุ เดี๋ยวหยิบปืนมาเล็งเลยดีกว่า
อืม
<laughs> ไม่ดุไงดุไม่เป็น
มีคนร้อน มีคนแบบจะรับแรงกระแทกเทนเนี่ย
นี่ ผมก็มี
อยู่ทุกที่มีกี่ตัว
เหมือนโปรไฟล์ไหม
ดูดิ
เหมือนโปรไฟล์เปล่า
อืม
เดี๋ยวของเล่นผม
อืม
มีไข่ด้วย
ไม่ดี
ผู้ชายอะโปรไฟล์ผู้หญิงเหรอ
นะดูดิ มีไข่ด้วย
เอ้ยไม่รู้เหรอโปรไฟล์ของผู้หญิงอ่ะ
โอ้ไม่ได้สนเลย ไม่ได้สนนั้นเลย
ไม่รู้